ดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณสมาชิกในการกดติดตามและเลือกซื้อรถดีๆ ของเราหลากหลายยี่ห้อหลากหลายแบรนด์เลยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ NISAAN XTRAIL 2.5 ขับ 4 ปี 2015 มาแล้วเพื่อนๆ สมาชิก สีขาวสวยใสเดิมๆ รถบ้านแท้ๆ กระจังหน้าท้ายแต่งสวยจัดนะครับผม ราคาเปิดอยู่ที่ 509,000 บาท ได้สวยๆ แบบนี้ ปกติแล้วนะครับ ตอนเป็นป้ายแดงประมาณล้าน4ล้าน5เพื่อนๆ ตอนนี้หายไปเกือบ 1 ล้านครับ คุณซื้อรถ SUV คุณภาพได้รับรางวัลมากมายจากประเทศญี่ปุ่นครับ คันนี้สวยจัดมากครับ ขับ 4 ตัวท็อปสุด เลขไมล์อยู่ที่ 180,000 กว่ากิโลครับ รถบ้านได้แท้ ไมล์ได้แท้ไม่มีกอครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ครับ รถอยู่แถวเกษตรนวมินทร์นะเพื่อนๆมาชมมาดูมาทดสอบขับกันได้ครับ ส่วนราคาไม่ยุ่งยากครับ ใครที่ซื้อเงินสดมาพูดคุยต่อรองราคากับเฮียเขาดูนะฮะถ้าลดได้ก็ลดครับ คันนี้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะครับ สวยๆ ใสๆแบบนี้เลย ใครที่มองหา SUV คุณภาพที่ขายดีในตอนนี้เลยนะครับ ในช่องของเรามีลงมาประมาณ 7-8 คันเนี่ยตอนนี้เนี่ยติดจองเกือบหมดเลยนะครับ แล้วก็ส่งมอบกันไปหลายคันแล้วนะครับ สวยๆ แบบนี้ซันรูฟเต็มบานนะฮะ โอ้โหครับเพื่อนๆ เป็นตัวท็อปสุดที่แรงที่สุด น่าใช้ที่สุด ขับ 4 2.5 อีกนะฮะ ปกติเราจะเจอ 2.0 ใช่ไหมครับ ตัวนี้ท็อปไปเลย 2.5 คุณไปดูรีวิวได้เลยว่าส่วนใหญ่แล้ว X-Trail เนี่ยเขาเลือกตัวไหนครับ ดังนั้นเสียงตอบรับส่วนใหญ่แล้วจะบอกว่าพยายามหาเครื่อง 2.5 ตัวเครื่องสันดาปไม่ใช่ไฮบริดนะครับ จะได้สมรรถนะที่ดีที่สุดของรถรุ่นนี้เลยนะฮะ ดังนั้นคันนี้จัดได้รีบจัดเลยนะครับ ใครสนใจขอคนพร้อมนะ โทรมาด่วนครับ เดี๋ยวผมรีบนะฮะให้ทางทีมงานเนี่ยที่ให้ท่านได้จองรถคันนี้สื่อสารกับท่านโดยตรง ท่านจะได้รับรถได้เร็ว ได้ดูรถได้เร็ว ได้ไปทดลองรถได้เร็ว และที่สำคัญต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงครับวิดีโอคอลได้จัดส่งรถถึงหน้าบ้านก็ได้เช่นเดียวกันเซ็นไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัดครับ ทุกวันนี้ตลาดรถมือสองง่ายนิดเดียวเลยครับ และที่สำคัญที่นี่เนี่ยเป็นร้านขนาดใหญ่ ศูนย์รวมรถยุโรป รถญี่ปุ่น เชื่อถือได้มาตรฐาน1,000,000%ครับ ที่ช่องเราคัดสรรมาแล้วให้ท่านได้พบเจอกับร้านดีๆ รถดีๆ รถสวยๆทำให้ท่านได้มั่นใจและการันตีด้วยนะครับ ด่วนครับ 0885845375 อย่ารอช้านะเพื่อนๆสมาชิกครับ